บัดนี้วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ หกสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาว Dolaphorn ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ samaye tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena, loke kadāci ca cireṇa pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ adhidhuṭṭhasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici sahassū กัตถจุปะละพะนิยัง เกสัญจิสทุวิธิตังคุณกยตายะ นาเมเหยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปปสตังมนัสสิพุทธปัสสาทฐานัง ปุญญติ กะนามาสมุตตมะปุณภูมัง ทุกขปมุจจนะมุขสารนังคตานัง ปุชานะเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยา ยุปสานิยสนิย ปะนิสยถังสัมมากิเลสมารโสธานาสิทธิยาจะ สาธุมิอัฏฐ กุสาเลหุปเสวานิยัง ปานิหิจปิสานังคามนิยเมวะ ตัสมหิตังเตตนังสารณะ คตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาเปตถตังสุปสันนจิตตาตถานุปริจริยาสถารตาจะปุเนนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเจนะตถะตถาปิสุวัติหนตุ โยเจถะธรรมวินยหัมปิ ยัมหิปามาณภูโต ลกุตราภิสมโยนยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสสะยะจยายะยัมปิโหนตุวัตุเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปด นามการสิทธิคาถา โยจักขุมังมหามาลาปกาโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสัพปสาวินิโมตยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวัตังติรสานามามิโลกัสสะนะหาจะวินายกัจจะ ตันติยสะเตชะติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทรสะถารีสัตตวโหสติกโรสุเจโนธรรม ธัมมังวรตังศิรสานามามิ โมหะปะทาลังวสันตตาหังสันติยสาเตชะติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปกิริสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังอหิตังกโรติสังฆังวรตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิง ตันติยสเตสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนมการถกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะมเหเสโนนะโมตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตเนทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสเสรทิติโนนะโมอมาตระทัสสะรัตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะพุทโธยัสสะปินะโมกระปะภาเวนะเวกาจตุอุปัทวานะโมกรานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกระสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมัยภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตตหิภิกขุสตหิสพเพเหวะอรหันตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตายิเวนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัตถโขจตุนังสุทาวาสกายิกนังเทวนังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจมัตตหิภิกขุสเกหิสพเพเหวะอรหันตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยนะ สันนิปะริตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิ ยะนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะมะยะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สะติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยมติ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปิ นะมะพะลา ปุริโสสัมมาชิตังวาปะหัง ปัสสาริยะปัสสาริตังวาปะหังสัมมิชยะ เอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปะโตระหังสุอัตถโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทอภิวาเทวะเอกมันตังกถางสุเอกมันตังเฮตาโขเอกเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิ มหาสมิวรสมิงเทวกยาสมังคตาคตมหิอิมัง ธรรมะสมยังทักกิตายิมะอปริสังคันติอัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิ อันตราภะคะโวสมาธิหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารเทวะเนตาเนคะ เหตวันทยานิรขันติปฏิตาติอัตโขปราเทวโต ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวังกีรังเฮตวาปริคังอิตเขลังหันจมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมราจักขุมัตถุทันตาสุนังคติอัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคมิสันติ อปยภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายาปริปุเรสันติติ อัตโขภะคะวะภิกขุอามันเตสิเอโภยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุเทวตา สันนิปริตาโหนติตถาคตังทัตตนัญญภิกขุสังคัญจะ เยปิติภิกขเวเอเหสุติรมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานัง เอตปรมายวัเทวตาสันนิปริตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตาหิอจิปเตภิกขเววิสันติอรหัตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมายวัเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิ อจิกิจภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสัมปิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทริสัมปิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนังสัสตุกัง มนาสิกโรสัพพริสาเมติเอวมติติโคเตภิกขุภะคะวะโตสัสสุภะคะวาเอตทะโวจะ เจโลกมนุกัสสามิระถะภุมาทัสเสตาเอสิตากิริกะพรัมหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาเลนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมสสุทาวิปัสสานมนาวิลา เพนโยปจสเตยตวะเนกปิลวัทเวตโตมันตถาสาวเกสเรระเตเทวกายาเปกันตาเตวิชนะตะภิกขโว เตชะอัตตปมะกรุงตุปะสะสาสานังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสารทัสสานังอภกิสรมัตถกุงสาสังอัตถตริงสัตตังเอเกสหสานังอมนุสสานามัตสุงอเปเกนาตมัตถกุงทิสาสภาภุลาหุง ตาจาสัพพังอภินยะวังกิตวันจักขุมาตโตมิตสาสาวเกสตเนระเตเทวกายาเปกันตา เตวิชนะถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิริอริปุปปโสสตสัสสาวยคา ภุมากปิรวัตวาอิทิมันโตทิมันโตวานมันโตหาเสโนโมธัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมติวานังยัสสาสามามิตายะขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตหาเสโน โมธัมมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวานังสัตตาคิราเดสาสายะขานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตหาเสโนโมธัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวานัง เอเตเตสุรสสาสายะขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตหาเสโนโมธัมมานาภิกามุง ภิกขุนัง สัมมิติง วะนัง เวสามิตตา ปะตะสตายะขา นาตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต รหัสเสโน มัทธมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สัมมิติง วะนัง กุมพิโรราชากเหโก ปุระสะนิเวสนัง พโยนัง สตสะสังยะขานัง ปะเยรูปาสติ กุมพิโรราชาเหโก สุปคัสสะมิติง วะนัง ปุริมันจาริสังราชาทัตตระโถปัสสาสติ คันธพนังอธิปติมหาราชาสุปุตตาเปตัสสะภาวุฒนามาหาภาลา อิทิมันโตทิมันโตวานะวันโตรหัสเสโนมัทธมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวะนัง ทักขินันจาริสังราชาเวนุโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชาสุปุตตาเปตัสสะ ภาหวุฒนามา มหาภาลาอิทิมันโตทิมันโตวานะวันโตรหัสเสโนมัทธมานาภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวะนังปัจฉิมันจาริสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชาสุปุตตาเปตัสสะภาวุฒนามา มหาภาลา อิทิมันโตทิมันโตวันนะวันโตรหัสเชโนมัทธมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง อุตตรจาริสังราชากุโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชาสุปุตตาเปตัสสะ พระหวนธนมามหาพลาทิมันโตทิมันโตวันนะวันโตรหัสเสโนมัทธมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนัง ปุรมะทิสังอัตตระโถทักขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเปโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสัมมันตตโรทิสาลมานาตสุวเนกปินวัฏเว เตสังมายาวิโรธาสะอคูวจานิกาสสามายากุเทนตุเวโทวิภูเจวิพุโตสหะ จันทโนกรรมสโสจากกินโนคัมทุนิคัมทุจัปปนาโทโอปะวัญโยจัเทวโสจมาตลิ จิรเจโนทคันโทนโรราชาสโนสัพโพ อากูปเจติโขเจวะตุมทุรุสุริยวัสสะเอเตจินจรชโนกตปาสะอาจุปิ โมทมานาภิกุมภิกุนังสัมมิติงวานังอัตคุณภาษานาคาเวสาราชตชกา กัมปรัสสระอาคูปยคาสะยเตพิยามุนาหตะรัฐาจะอาคูนาคาเสโน เอราวโนมหานาโกสมคัสสัมมิติงวานังเยนะคาราเชสาสารันติทิพาทิชาภคิวิสุทธิจักขู เวหายสัตติวนัมสปัตตาจิตราสุปนาอิเตสนามัง อภิยนาธานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมกสิพุทโธ สนหังหิปเทวภวิยันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหันเทนะสามุทังสุรติตาตโรสเสติอิทิมันโตสัสเสโน กาลกัญชาหาวิสมาสุราธนาเบกัสสาเวปติจิติจะ ปหาราสุรมุจิสหสตันจะภริปุตตานาสัพเพวรุตนามกา สนเหตวาพระเนเสนังนหุพัทุปะขโมสมเสนิพนันติภิกุนังสมิติงวานัง อาปุจเทวาปฐวีจะเตโชวโยธาขโมมรุณามรุณาเทวาสมุทัยสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอกุเทวะเสโนทัสเสเตสหกายาสพเพนะตวนิโน อิทิมันโตอิทิมันโตวานะมันโตหัสเสโนมัทธมนาภิกมุภิกุนังสัมมิติงวานังเวทุจเทวาสนิจะอสุมาตเทยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรกิตา นาคาตานิปุรกิตวะอคุมันทละมหากามสุนังโทเสโถสกปะคาปุรินทโท ทัสเสติสหกายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานวันโตหัสเสโนมัทธมนาภิกมุง ภิกุนังสัมมิติงวานังอัตกูสาโพเทวาชาลมะขิสิขาริวะ อริจกาจะโรชาจะอุมามุพานิพาเสโนรุณาสะธรรมาจะอตุตาจะเอชกา สุเรจุระอาคูอาคูสวะเนเสโนทัสเสติสหกายสเปนะโตนิโนอิทิมันโตอิทิมันโต วันนวันโตนิหาเสโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติวนัง สมานามหาจมนามนุสสามนุสตมาขิทาปรุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาตาคูริโอเทวายเยจวิตวาเสโนปรกามหาปรกาคูเทวายหัสเสโน ทัสเสเตสหกายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวันนวันโตนิหาเสโนมัทมนาภิกขโม ภิกขุนังสัมมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปโมกขาคูเทววิจักขณาสธรรมตหารคชา มิสกายหัสเสโนทรยังอาคาปชุโนยุทิสาพิสติ ทัสเสติสหกายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวานะมันโตหะเสโนมัทมนาภิกขโม ภิกขุนังสัมมิติวนังเขมิยรุติตายามากันตกายหัสเสโน สัมพิตกาลามเสตาสุตินามาจัสวานิมานะเตโนอาคูตคุปริมิตา ทัสเสติสหกายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวานะมันโตหะเสโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติวนัง สัตติเตเทวานิกายสัพเพนะตวนิโนอนัมวะเยนะอาคันชุงเยจันเยรุติสาสหะ ปวุฒชาติมังเขลังภตินานามาสวังทะเขโมคตรังนาคังอันทวะสิติตัง สุภามาปรมโตจัปุตาทิมโรสหสานังกุมโรเตโสจะสมคัสสมิติงวนัง สัตพมโลกนังมหาพรหมาพิติตาติอุปปนุชุติมันโตพิสมากายโยหะเสโสทะเสถะ อิสราคูปเจกวัสวัตเตโนเตสัญจะมัจโตอาคาหโตปริวาเรโตจะสเพเพเกนเต สินเทเทเวสพรามเกมรเสนาภิกามิปัญสกนัสสมันทิยังเอถะกนัถะปนัถะระเคทพัทธมัตตโวสมันตาปริวาเรถะมะโมมุจิตะโกเจนัง อิติตถะมหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิปานิตาตละมหันจะสรังกัตวนะเพระวัง ยะถาภุสโกเมโกทนิยันโตสเปโชโกทหโสปัจจุทาวติ สังกุโตสยังวเสตจะสัพพังอภิญญายะวกิตวานะจักขุมา ตะโตมินาถาสาวเกสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานัสภควโว เตจาตปะมะกรุงสุปปะสะสาสานังวิตาระคะ วิตาระเหปกามุงเนลังเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิจิตสังคามาเพเรตาสัสเสโนโมทันติสาภูตหิสาวกิเตเชเนสุตาติ บุริสเปบุสมคาลสุตัง อาเสวนาจะพารานังปะเทนันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสะวโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิตะเอตมังคลมุตตมัง พหุสัจจัญจะสิปัญจวิโยสัจจุสิเกโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุตตทาระสัสสะกโหอนาคุราจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมันจริยา ยาตกานันจะสังคโหอนาวชาติกรรมานิเอตมังคลมุตตมัง อารวติวิรติปาปามัชฌปนายสัญญโมอัปปามาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง กระโวจนิวโตจะสารุติจะกตุญญาตากเรนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมานานันจะทัสนังกเรนะธัมมัสสากชะเอตมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานัสสัญฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมมหิจิตตังยัสสะนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตานิสานิสกตวานะสัพพันธมะปราชิตาสัพพะโสติงคัจฉันติตังเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สองบทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิทังอิทัมวังหรังวาสเกสุปยังรัตนังปณิตังนะโนสมาธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัสสะคาสกยมุนิสมาเหโตนะเตนะธรรมนะสมัติกิจิ อิทัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปรินมณีสุจิงสมาธิมานันตริกานัมมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติ อิทัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยะปุคคลาทัสตังปัสสัทธาจตาริตโยคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังคีรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทัพเหนานิกามนุโกตมัสสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัตถามุตานิพุเตพุชามานาอิทัมปิสังคีรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุราณนวังนัตถิสัมภวังวิรัตติตายเตเกภวิสมิง เตขีนพิชาวินิสันธานิพันติทิรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังคีรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรคอัตตหเวทิตังสยโยยยังอิตราปชา อัตตทันตัสสะปุสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวเทโวสังคันทโพนะมาโรสหพรหมนา จังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกโปตสูตร <coughs> ภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตปัสสตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามปรายมาอิติกิรายมาปตะกิสัมปทาเนนะมาตะกิหุ เหตุมา นยะคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภะรูปตายามาสมโนโนคารุยถาตุเมหิอัตตนวัชนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชชะอิเมธรรมาวิโยคะเหตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาตายะ ทุกขยสวัติอัตตุเมเหปชาเหยาถะเถตุเม อัตตนวัชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชะอิเมธรรมาวิโยปสัทธา อิเมธรรมาสมันตาสมาธินาเหตยะสุขาสัมวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปชะ วิหารยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิติมะปะมายุงชรุปัญญาสนะสันติตานาเอตังพยามะเนเปขะมาโนปุณานิกายราถะสุขาวหานิอุปเนยติชีวิติมะปะมายังชรุปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยามะเนเปขะมาโนโลกามิสังพชเหสติเปโข โยทักกเยนะสัญญโมวัจยะอุสจิตาสา ตั้งตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปะกโรติปุณังธัมโมหะเวหะคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญาปัสสติอัตถนิพพิติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติอัตถนิพพิติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอัตถนิพพิติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกทานะเมกิทุติยังอหุตกิกา เอตทยายะเมธาวีตังคันหยะอปัณณกังพหุวิสานังยันติปปะตานิวนานิจะ อารามนุขเจตยานิมนุสสาพยตัญชิตา เนตังโขสานังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรามคัมมะสัพพทุกขมุจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะเอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปะ สัมมาคามินัง เอตังโขสานังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสรามคัมมะสัพพทุกขาปามุจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดปันเทกรัตนคาถา อติตังนานาวาคะมยะนปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรห่วงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมหิตันตังอปะตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังหะระวิปัสสติ อสังกิรังอสังอุปังตังวิทานุปรุหะเย ก็บุคคลใดเห็นสิ่งปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้บุคคลนั้น พึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกินจะมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว คือทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครจะรู้ความตายในวันพรุ่ง ในโนสังคารันเตนะมหาเสนนามัจจุนาเพราะว่าความเพียรกับพระเจ้าพี่เหนือนั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย เอวมหามาตาปิงโหรตะมาตาทิตังตเวปเตกระตติตันสันโตอจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้ทรงเป็นบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเต็มด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจกมัคคณปาฐะ ชราธโมมหิชารังเรตาลความแก่เป็นธรรมดาจะละความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมมหิภัยเทงเรตาลความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะละความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธรรมโมมหิมรณังเรตาลความตายเป็นธรรมดาจะละความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมเปยหิมนาภินาภโววินาภโวเราจะเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากของเราเจริญใจจากทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมัทยาทากัมมโยนิกัมมพุทุกตะกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกัลยาณังวาปะกังวาตถายาธรรมวิสามิ เราทำกรรมนั้นไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่า เราต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมปินหังปฏิเวตพัง เราเอาตั้งหลักพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยชนะคาถาทุกขปตาตานิทุกขาพยปตาตินิพยา โสกปตานิโสกาหตุสพเพปนิโนเอตาวตาจมิสัพพตังบุญญาสัพพทังสัพเพเทวมนุทันตุ สัพพสัมปติสิริยาทาทังคันตุสัทธายาสิรังขันสุปทา ภาวนาพิตาสุติทังเตวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนัญญพลังหันตานันเจนะขมันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา หันธรรมยาปฏิทานาคาถาโยปรามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูไปคะเรพุทธิคะเรติตหิง ตาธรรมทเนภวันตุโปชิตาสุทิงกโรเตถะ วิหารมันทะเลเทระจมัชชานวกาจภิกขโวสารมิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามติสาราสัพพนพุตาสุขิตาหวันตุเตชะลาภุชาเยปิจันอันทสัมภวา สังเสชะชาตา อัฏฐูปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปะฏิจจเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ธาตุเจรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธาราจะ ปุคคลา สังโฆ โหตุ สมัคโควะ อัตถายะจะ หิตายะจะ อัมเหระคตุ สัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโน วุฒิสัพพะปุณยามะ ธัมเมริยปเวทิเต บทที่เจ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญาสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภะกิโนโหตุ สัตตนันตปมาณกาเยปิยาคุณมันตาจะไมหังมตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจัปยทิฏฐาวะ อัญเยมัชชันตเวริโน สัตตาติถันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกจะตุโวการาสังสรันตภภเว ยะตังเยปฏิตานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทีนานิปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวริ อเวราสุขชีวิโน เขมปทันจะปะโปตุเตสสาสิชตังสุภา คนสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำวันนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำและกุศลในผู้ที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลาง และมีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสี่เกิดในขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ของสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ก็สัตว์เหล่านั้นขอจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่านั้นยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด <coughs> และถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพปฏิฐานและความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอสุขจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและนายวิทยาประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้าได้นำวิทยาประมุตจากเรื่องปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้นำวิทยาสุขประเสริฐเจริญรุ่งเรืองธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดพ้นแก่ข้าพเจ้านายวิทยาสุขประเสริฐ และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยบริสุทธิ์และสังวรวัดวนวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยความปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆของศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ